บิวกิ้นครับ
บิวกิ้น
ครับฟัง ติตาเข้าสิง
จริง
อาจจะฉีดผิดที่ เจ้าของใหม่
ต้องให้แม่สีตางช่วยอีกแล้ว
วันนี้นะไม่ได้อะไรเลยนะ
มาดูโชว์
อยากจะมาให้แม่สีตางพูดตลอดเวลาให้กำลังใจสักนิดนึงครับผม
ฉัน ฉันกำลังดู
สีตางว่าเพราะบิวกิ้นพีพีว่าไง
เหมือนเมื่อกี้ตอนตอนที่เขาร้องตอนที่ไม่มีเสียงก็รู้รู้สึกว่ามันน่าจะเพราะนะครับ
เจครับพีพีบิวกิ้นครับ
เพราะเนาะ
ใช่ตะกี้ตะกี้ตอนที่เสียงเสียงแพรมขึ้นมานี่มองหน้ากันเลยแล้วก็
คิดว่าเพราะ
ถอดเสื้อไปเลยเดี๋ยวเขาก็ส่งอยู่ดี พี่ถอดเสื้อไปเลยยังไงต้องถึงเราแน่
ๆเอาคาดหวังแล้วคาดหวังแล้ว
แม้ว่าหมายเลขสี่ สามจุดเนี่ย นักแสดงโฆษณาแล้วก็เหมือนเล่นเล่น
ใช่ครับ
แต่แต่แต่ตอนที่เหมือนกับว่าเขาแบบชูมันต้องชัดมันยิ้มหรือว่ามันอะไรมันต้องแบบคิดว่าน่าจะเพี้ยน
คิดว่า
คิดว่าเพราะเหมือนกันนะเพี้ยนนะฮะ
เหมือนกันครับ
พอเหมือนแวบมาแล้วมันมาเป็นโทนนั้นเลยผม
สรุปว่า
เพี้ยน
เพี้ยน
คิดว่าฐานของนักร้องปริศนา
ยังไง
คิดว่าเพราะนะ
โปรเจกต์เนี่ยเป็นไงบ้างนะคิดช่วยหน่อยช่วยด้วยดิพูดอยู่คนเดียว
อันนี้ อันนี้เมาแล้วพ่อเมานิดๆนะพ่อเมาโซจู
ตางเดินเข้ามาพอดี
ในซีรีส์เกาหลีเข้ามาเหรอเพราะไหมลูก
คิดแทนเลย
ครับ
เพราะ
เจ๊อยากให้เก็บไว้ก่อน
ก็
เฮ้ย
เสียงมาดีว่ะ
เรามีกันเมื่อก่อนหรือเปล่าไม่
ให้ฉันรู้สึกดี เธอทำแบบนี้รู้ไหม
ไม่เคยพบเคยเห็น เอาคนเสียงเพราะ เออแค่
เจ็ดหัวเลยแปดหัวเรือ
ได้เหรอ
โชว์เห็นเสียเอียสะบัดคัดหลุดน้ำมันเครื่องน้ำมันหมด พวงมาลัยศูนย์เบี้ยว
เจเจดูน้องดูแลน้องด้วย
เฮ้ยแต่เขามีแหวน
พี่แปนสอนน้องหน่อย
ไอ้ผมพูด ให้พี่ลิงช็อตเบรกสะบัดคัดเสียเกียร์หลุด
ทำอะไรทำอะไรอะ
อะไรนะพี่
เอางี้บิวกิน
ยังไงฮะ
เบรกสะบัดเครื่องสะดุดเขาหักสลักหัก
พวกเราทำได้ทั้งหมดเลย
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
นี่
เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหาย ยางแฟบแนบตาย
โถยคันใหม่ไม่ขับมา
กว่าจะจบตับ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยพบทางใหม่เว้ย
พี่ว่าน่าน่าจะพอนะครับเพราะว่าฟังจากครูหนึ่งแล้วก็ครูอ้วนน่าจะพอครับ
ทำไมผมยัง
มีขย้ำเงี้ย ไม่หรอกเพี้ยนต้องเพี้ยน
เป็นครูสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมครับแล้วก็
ถูกต้อง
accent เมื่อกี้ก็ดีเลย ก็รู้สึกว่าน่าน่าจะลองเพราะนะครับ
ผมก็ว่าเพราะเหมือนกันนะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยลอกปะเนี่ยลอกปะเนี่ย
ลอกดิคิดเองผิดทุกทีเลย
เออไอ้นี่มันฉลาดพูด เออ ลอกดิ คิดเองผิดทุกทีเลย
ทุกทีเลย
เออ
แต่เหมือนดูดูจากการขยับท่าทางของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ตัวจริงนะคนนี้
คิดว่าเพราะครับทุกหมายเลขลิปซิงค์หมดแล้วครับ แต่รอบนี้ไม่ใช่การคัดออกไป
กอดกันในใจ แค่นี้ก็ไว้ใกล้ใจเธอ
ไอ้ภาคเรื่องอะไรมาบ้าง
สุดยอด
กีกันด้วยเพนฟ้าแม่ไก่ฉันยินดีจะฝ่าไป กีกันด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีกันด้วยชะตาฉันขอ แม่ไก่ฉันยินดีจะฝ่าไปด้วยเวลาฉันยินดีรอแต่กีกันด้วย ใช่ไหม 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 กันด้วยเพนฟ้าแม่ไก่ยินดีฉันจะ
ยอมพ่ายแพ้
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
ลูกเอ้ย
นับถือจิตใจของ Billkinpp และพีพีมาก
แล้วตอนประโยค
สงสารเลย
โอ้โห ร้องอยู่คนละบรรทัด
แล้วก็ออกเสียงฝรั่งเลย
ดีมากนะ
เออต้องชมนะครับ แต่ทายผิดแปลว่าภารกิจถือว่าไม่สำเร็จ